มหากาพย์บนสังเวียนซุปเปอร์เล็กก่อนขึ้นชิงแชมป์รถถังจิตรเมืองนนท์ในศึกวันลุมพินี 34 ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสำหรับเดือนนี้พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ เรียกได้ว่าในปีนี้ยอดมวยจากเมืองบุรีรัมย์วัย 27 ปี ได้คิวขึ้นสังเวียนรัวๆ นับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ซุปเปอร์เล็กคว้าแชมป์โลก ONE kickboxing รุ่นฟลายเวทและป้องกันตำแหน่งครั้งแรกได้สำเร็จในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แม้ที่ผ่านมาซุปเปอร์เล็กจะโฟกัสที่กติกา kickboxing เป็นหลักแต่ก็ยอมรับว่าคิดถึงมวยไทยไม่น้อยรวมถึงได้เห็นนักมวยไทยทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ได้โชว์ฝีมือกันอย่างสุดมันส่งให้กระแสรายการวันลุมพินีเรตติ้งกระฉูดทำเอาเจ้าตัวคันไม้คันมืออยากกลับมาสังเวียนลุมพินีสถานที่แจ้งเกิดแห่งนี้บ้างสักครั้งและเมื่อได้รับข้อเสนอซุปเปอร์เล็กก็ตอบตกลงอย่างทันควัน เมื่อก่อนผมก็ชกอยู่ลุมพินีครับได้ชกทั้งลุมพินีเก่าและลุมพินีใหม่แต่เหตุผลหลักที่ทำให้ผมอยากกลับมาชกที่ลุมพินีในครั้งนี้คือผมติดตามรายการวันลุมพินีอยู่ทุกนัดได้เห็นนักมวยคนอื่นๆมาชกกันทำให้เราอยากกลับมาชกบ้างเพราะผมตั้งใจว่าสักวันหนึ่งก็อยากกลับมาชกต่อหน้าแฟนชาวไทยที่ลุมพินีอีกครั้งพอทีมงานติดต่อมาให้ขึ้นชกวันลุมพินี 22 ผมก็ตอบตกลงเลยครับ โดยการกลับมาชกกติกามวยไทยในไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กต้องเจอกับนาบิล อานานหนุ่มลูกครึ่งไทยพลังม้าเทศวัย 19 ปีเจ้าของส่วนสูงถึง 188 เซนติเมตรซึ่งเป็นการประกบคู่ที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนมวยไม่น้อยเพราะทั้งคู่มีส่วนสูงต่างกันถึง 20 เซนติเมตรแต่ในเมื่ออยู่ในพิกัดเดียวกันซุปเปอร์เล็กก็อ้าแขนรับความท้าทายนี้ไว้อย่างเต็มใจแม้ว่าในมุมมองแฟนมวยจะต่างเทใจให้ซุปเปอร์เล็กเป็นต่ออยู่ทุกประตูไม่ว่าจะเป็นดีกรีแชมป์โลกรวมถึงกระดูกมวยระดับแข่งโป๊กแต่เจ้าตัวก็ไม่อาจมองข้ามช่วงชกเกือบ 2 เมตรของคู่แข่งที่ทำเอาระดับยอดมวยถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ชกด้วยยากโดยขณะนี้ซุปเปอร์เล็ก ก็เร่งวางแผนแก้เกมให้พร้อมรับกับนักชกก้านยาวรายนี้อย่างรอบคอบ พอประกบมาเจอนาบิล หลายคนอาจมองว่าผมเจอคู่แข่งง่ายบ้าง ยากบ้าง แล้วแต่ความคิดเห็นครับ ส่วนตัวผมเองมองว่าทุกคนที่ชกกับผมไม่มีใครง่ายทั้งนั้น น้องก็มีดีครับ ผมก็คิดหนัก เพราะนาบิลรูปร่างสูง และมีอาวุธที่หลากหลาย เป็นนักมวยที่ชกด้วยยาก แต่ว่าเราน้ำหนักเดียวกัน ก็ชกกันได้หมดครับ สำหรับสไตล์ของนาบิลไม่ได้มีแค่เข่าอย่างเดียว เขามีหมัดขวาที่แม่น มีแข้งที่ดีเหมือนกัน เดินได้ถอยเป็น ผมคิดมาตลอดว่าจะไปสู้กับน้องเขาในรูปแบบไหน ผมก็ซ้อมและแก้เกมในจุดนี้ไปครับ อยู่ที่ในวันนั้น ผมจะชกออกมาเป็นอย่างไร และผมต้องคอยอ่านเกมของน้องเขาด้วยครับ น้องเขามีดี ผมก็มีดีเหมือนกัน เอาเป็นว่าเราไปวัดกันบนเวทีแล้วกันครับโดนรับน้องโหดไปตามคาด ไม่มีการหักปากกาเซียน พร้อมให้สัมภาษณ์หลังชกเสร็จ แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าตนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องการเข็มขัดจากแฮกเกอร์ตี้ครับ
แฮกเกอร์ตี้ I want fight with you แฮกเกอร์ตี้ ไม่ใช่แค่รถถังที่อยากชกแฮกเกอร์ตี้ครับ ตัวผมเองก็อยากชกแฮกเกอร์ตี้เหมือนกัน
ก่อนอื่นเลยผมรู้สึกดีใจครับ ที่ได้กลับมาชกที่วันลุมพินี พอประกบเจอนาบิล ก็รู้ทันทีเลยว่าผมเสียเปรียบรูปร่าง แต่ผมเชื่อในตัวเองว่าทุกอย่างผมดีกว่าเขา ผมก็เลยรับปากชกครับ ไฟนี้ตื่นเต้นนะครับ เพราะได้กลับมาชกในลุมพินี เรียกได้ว่าถิ่นเก่าผมเลย และผมก็มั่นใจในตัวเอง น้องนาบิลเป็นนักมวยที่ชกด้วยยาก อันตรายครับ ที่ผมวางแผนมาตั้งใจจะสู้ในระยะประชิด เพราะช่วงชกผมสั้น ในช่วงต้นเกม ผมลองเตะดูแข้งสองแข้งแล้ว เตะน้องไม่ถึงเลยครับ
แม้ซุปเปอร์เล็กจะพร้อมเผชิญหน้ากับรถถัง เพื่อชิงเข็มขัดมวยไทยอย่างที่ตั้งใจไว้ แต่ก็ยังมองว่าในตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เนื่องจากทั้งตัวเองและรถถัง ต่างก็มีคู่ต่อสู้มากหน้าหลายตา มารอเข้าคิวท้าวัดฝีมือกันแบบยาวเหยียด ซึ่งจะดีกว่ามากหากตัวเองและรถถังยังได้ถือเข็มขัดกันคนละเส้น และทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะแชมป์โลกก่อน อย่างที่ผมเคยบอกว่าอยากให้คนไทยเป็นแชมป์โลกเยอะๆครับ อีกอย่างคือรถถังอยากชกกับแฮกเกอร์ตี้และทาเครุซึ่งสองคนนี้ก็เป็นเป้าหมายที่ผมคิดไว้เหมือนกัน ผมเลยคิดว่าอย่าเพิ่งชกกับรถถังจะดีกว่า ให้เขาไปชกกับคู่แข่งที่เขาอยากชกด้วยก่อน แล้วถ้าหากหมดคู่ชกในรุ่นเมื่อไหร่ เราค่อยมาเจอกันที่หลังก็ได้ครับ ตอนนี้ทั้งผมและรถถังมีคู่ชกที่รออยู่อีกเยอะครับ สำหรับเราสองคนถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมคิดว่าน่าจะได้เจอกันอยู่แล้วครับ แค่อาจจะช้าหน่อย ให้เราสองคนได้ทำหน้าที่ของตัวเองกับคู่ต่อสู้คนอื่นก่อนครับ อย่างไรก็ตามซุปเปอร์เล็กมีภารกิจสำคัญเร่งด่วนในการคืนสังเวียนกติกามวยไทย เพื่อรั้งเก้าอี้เบอร์หนึ่งและรักษาสิทธิ์ในการขึ้นชิงบัลลังก์กับรถถังเอาไว้ โดยจะต้องลงศึกปะทะฝีมือกับทาเกียคาริลอฟในฐานะคู่เอกของรายการ ONE Fight Night 12 ก็ฝากเพื่อนๆแฟนมวยตามให้กำลังใจซุปเปอร์เล็กกันด้วยนะครับ ผมพักจากไฟท์ที่แล้ว 4 วัน พอรู้ว่ามีรายการขึ้นชกต่อ ผมก็ตอบรับที่จะชก ไฟท์ที่ชกกับนาบิล ผมไม่ได้เจ็บตัวอะไรมาก ก็คิดว่าได้ซ้อมต่อเนื่องไม่น่ามีปัญหา ประมาณ 1 สัปดาห์ ร่างกายก็น่าจะเข้าที่แล้วครับ ผมรู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสขึ้นชกในวันลุมพินี และ ONE Fight Night ต้องขอบคุณบอสชาตรีครับ เป็นโอกาสดีที่ผมจะขึ้นชกเป็นครั้งที่ 4 ในรอบ 7 เดือนของปีนี้ครับ แม้จะเพิ่งจบศึกไปหมาดๆแต่ซูเปอร์เล็กก็เลือกที่จะไม่ปิดกั้นโอกาส พร้อมรับทุกความท้าทายที่เข้ามา โดยไม่สนว่าคู่แข่งจะเป็นใคร ซึ่งเจ้าตัวมองว่าเป็นการดีที่ช่วยให้ตัวเองนั้นได้ชกเคลื่อนไหวตลอดเวลา พร้อมกับปรับสไตล์การชกให้ถูกใจแฟนมวยยิ่งขึ้นไปอีก ผมยังมองคู่ชกของตัวเองอันตรายเสมอ ทาเกียเป็นมวยที่ทน และมีหมัดชุดที่ดี เป็นสิ่งที่ผมต้องระวัง ผมดูแล้วหมัดเขาประมาทไม่ได้เลยครับ ทั้งช่อฟ้าและแบล็คแพนเทอร์ก็โดนหมัดน็อกทั้งสองไฟเลยครับ คือจังหวะมันโดนกันได้ครับ แต่ผมจะไม่เป็นเหยื่อรายที่ 3 ของทาเคียแน่นอน รอบนี้ผมเติมอาวุธเข้าไปหลายอย่างเลยครับ เขาเป็นมวยหมัด ผมก็ชอบครับ อาจจะเข้าทางผมก็ได้ อยู่ที่ว่าผมจะทำได้ไหมบนเวที หรือพลาดโดนเขาก่อนไหม เขาเป็นมวยที่อึดและทน ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาโดนอาวุธที่ผมเตรียมไปให้เขา เข้าที่จุดโฟกัสจังๆ เขายังจะทนได้ไหม ต้องบอกเลยว่าฟอร์มของซุปเปอร์เล็กในตอนนี้แม่งโคตรจะโหดชิบหายไล่ต่อยฝรั่งจนหันหลังวิ่งหนีเลยผู้ตัดสินบนเวทีอย่างโอลิเวียคอสต้องสั่งยุติการชกส่งผลให้ซุปเปอร์เล็กได้รับชัยชนะไปในยกที่2สิ้นสุดการรอคอยสำหรับการโคจรมาพบกันของสองสุดยอดนักมวยแห่งยุคที่แฟนกีฬาทั่วโลกใฝ่ฝันอยากจะได้เห็นระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่จะลงป้องกันบัลลังก์ครั้งที่ 6 ปะทะกับผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งของ ranking ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลกวัน kickboxing รุ่นฟลายเวทในศึกวันลุมพินี 34สำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์ราชันวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทผู้ไร้เทียมทานปัจจุบันทำสถิติเก็บชัยชนะในกติกามวยไทยและ kickboxing มาแล้วกว่า 14 ไฟต์ติดต่อกันโดยแชมป์โลกซูเปอร์สตาร์ชาวไทยสามารถเอาชนะน็อกผู้ท้าชิงชาวเม็กซิโกอย่าง Edgar Tabares ไปได้อย่างเหนือชั้นจนเป็นเหตุให้บิ๊กบอสชาตรีต้องรีบสั่งจ่าย double bonus มูลค่ากว่า 3.5 ล้านบาทให้เป็นรางวัลในทันที สำหรับไฟต์หยุดโลกในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการขึ้นสังเวียนป้องกันบัลลังก์ครั้งที่ 6 ของรถถังแล้วยังเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นนักกีฬาชาวไทยคนแรกที่จะได้รับค่าตัว 10 ล้านบาทจากการประกาศยืนยันของบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงอีกด้วย ทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลกวัน kickboxing รุ่นฟลายเวทสามารถยึดเก้าอี้ ranking อันดับหนึ่งของกติกามวยไทยเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นซึ่งตอนนี้ยอดมวยบุรีรัมย์ฟอร์มกำลังร้อนแรงไล่ปิดเกมคู่ต่อสู้แบบไม่ครบยกมาแล้วถึง 3 ไฟต์ติดต่อกัน ด้วยความสุดยอดของทั้งรถถังและซุปเปอร์เล็กสองตัวพ่อแห่งวงการมวยไทยส่งผลให้เกิดกระแสจากแฟนกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศที่อยากเห็นไฟต์หยุดโลกของทั้งคู่มาโดยตลอดและในที่สุดบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงก็ทนไม่ไหวที่จะสนองเสียงเรียกร้องของแฟนๆกีฬาทั่วโลกโดยเปิดไฟเขียวให้ทั้งสองได้ประลองฝีมือกันสักทีและยังมีเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทของรถถังเป็นเดิมพันในศึกวันลุมพินี 34 ในวันศุกร์ที่ 22 กันยายนนี้
แม้จะมีแฟนกีฬาหลายคนแอบเสียดายที่เพื่อนรักคู่นี้ต้องมาเจอกันเองแต่ในเมื่อต่างฝ่ายต่างไล่ปราบคู่ต่อสู้จนหมดเกลี้ยงแผงวิถีมวยจึงนำพาทั้งสองมาเผชิญหน้ากันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นับจากนี้เป็นต้นไปเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันว่าท้ายที่สุดบทสรุปของทั้งคู่จะจบลงอย่างไร และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ